ข้อ 7.3 นะคะ fx ที่กำหนดให้มีค่าเป็น 0 เมื่อ x อยู่ในช่วงลบพายถึง 0 แล้วก็ fx เป็น sin x นะคะ ถ้า x มีค่ามากกว่า 0 แต่ไม่เกินพายเนาะ เขียนฟูเรียซีรีส์ของ fx ตัวนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้า x อยู่ในช่วงลบพายถึงพายในที่นี้ L มันคืออะไรคะ L มันคือพายนะคะ ข้อนี้ ดังนั้นเราจะได้ว่า fx ของเราเขียนแทนด้วย a 0ส่วน2บวก sum n เท่ากับ 1 ถึง infinity an cos n pi x ส่วน l l คือ pi เพราะฉะนั้นก็เลยเหลือแค่ cos nx บวก bn ตัวนี้ก็เหมือนกัน เหลือ sin nx นะคะ แทนเข้าไปในสูตรของเรา หน้าที่ของเราก็คือหาอะไรคะ a 0 a 0ก็คือ 1 ส่วน l integrate ลบ l ถึง l fx dx ย้อนกลับไปดู fx นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบ่งช่วงเป็นลบพายถึง 0 แล้วก็ 0 ถึงพาย แต่จากลบพายถึง 0 ค่าของ fx เป็น 0 เพราะฉะนั้นครูก็จะเหลือเพียงแค่ 1 ส่วนพาย integrate 0 ถึงพาย sin x dx integrate sin ได้เท่าไหร่นะ diff sin ได้ cos integrate sin จะได้ลบ cos เพราะฉะนั้นมันคือ 1 ส่วนพายลบ cos x แล้วแทน x ที่เป็น 0 จนถึงพายลงไป เพราะฉะนั้นพอแทนตัวนี้นะคะครูเขียนเป็นลบ1ส่วนพาย เอาลบออกมาแล้ว กลายเป็น cos พายลบ cos 0 cos พายมันคือลบ1 cos 0มันคือ 1 เพราะฉะนั้นมันได้ลบ2ลบ2คูณกับลบข้างหน้าก็จะได้เป็น 2 ส่วนพายนั่นเอง ส่วน an ของเราสำหรับ n ที่เป็นจำนวนนับนะคะ 1 2 3 4 ไปนะคะ ก็จะใช้สูตร 1 ส่วนพาย integrate ลบพายถึงพาย f x ย้อนกลับไปดู an สัมประสิทธิ์ของ cos n nx นะคะ dx เราจะได้ตัวนี้งั้นเราก็แบ่งช่วงในการ integrate มันก็จะเหลือเพียงแค่ 1 ส่วนพาย integrate 0 ถึงพาย fx คือ sin x cos nx dx นั้น integrate ตรีโกณแบบนี้ก็ต้อง integrate เป็นใช่ไหมคะ ตรงนี้เราจะต้องใช้สูตรในการเปลี่ยนฟังก์ชันตรีโกณมิติที่คูณกันแบบนี้ออกมาก่อนนะคะ โน้ตไว้เหมือนเดิมครูก็โน้ตไว้ มันจะมีสูตรตรีโกณของเราก็คือ sin a cos b สามารถเขียนแทนด้วย 1 ส่วน 2 sin a บวก b บวกกับ sin a ลบ b นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ sin a sin b 1 ส่วน 2 อะไรเอ่ย cos a ลบ b ลบ cos a บวก b นะคะ สองสูตรนี้จะใช้ในข้อนี้นะคะ ก็ เราจะเห็นว่าก้อนที่เราจะ integrate เนี่ยมันเป็น sin คูณกับ cos พอเราจะใช้สูตรนะคะ อย่าง sin คูณกับ cos เนี้ยเราจะใช้สูตรแรก มันก็จะแตกออกมาเป็น sin 2ก้อนบวกกันนะคะ ข้อนี้มันก็จะมี a เป็น x b เป็น nx ใช่ไหมคะสำหรับการใช้สูตรบน เพราะฉะนั้น an ของเราก็จะกลายไปเป็น 1 ส่วน พาย integrate ก้อนนี้ก็จะกลายไปเป็น integrate จาก 0 ถึงพาย 1 ส่วน 2แตกออกมาเป็น sin a บวก b ก็คือ x บวก nx เพราะฉะนั้นครูเขียนเป็น 1 บวก n x ก็ไม่ผิดใช่ไหม เพราะว่ามันก็คือ x บวก nx อยู่ดี แค่ดึง x ออกมานะคะ บวกกับ sin 1 ลบ n x แล้วก็อย่าลืม dx ด้วย เราก็จะ integrate เลย อันนี้ก็จะดึง1ส่วน2ออกมานะคะ กลายเป็น1ส่วน2พาย เราก็จะกลายเป็นว่าเรา integrate sin u นะคะสองก้อนนี้ก็จะได้เป็น integrate sin จะได้ลบ cos u ก็คือ1บวก n x หารด้วยตัวที่เกินมาก็คือ1บวก n ทิ้งไป กับอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือได้ลบเหมือนกัน cos 1ลบ nx ตัวที่เกินมาก็คือ1ลบ n แล้วก็อย่าลืมแทน x เท่ากับ0ถึงพายลงไป แทน x เท่ากับพายลงไปก่อน สิ่งที่เราได้ก็คือ ครูเอาเครื่องหมายลบไปข้างหน้าแล้วเนาะ ตัวนี้นะคะ มันจะได้ไม่งงเนาะ ดึงลบออกไป เพราะฉะนั้นแต่ละก้อนจะเป็นบวกแล้ว cos 1บวก n พายหารด้วย1บวก n ลบกับ บวกกับ cos 1ลบ n พายหารด้วย1ลบ n อันนี้แทนขอบเขตบนนะคะ แทน x เป็นพายลงไป ดึงลบออกไปแล้วมันก็เลยกลายเป็นบวก ลบขอบเขตล่าง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็นลบละ cos 0หารด้วย1บวก n ลบกับ cos 0 หารด้วย 1 ลบ n งั้น cos 1 บวก n พาย n เป็นอะไรคะ n เป็น 1 2 3 ไปเรื่อยๆ ตัวนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น cos 2พาย 3พาย 4พาย 5พาย เช่นเดียวกันนั่นก็คือ cos 0 นะคะ cos 1พาย cos 2พาย cos 3พาย cos 4พายที่ติดลบ แต่ cos มุมลบก็คือมีค่าเท่ากับ cos มุมบวกอยู่ดี เพราะฉะนั้นก้อนนี้ มันก็คือ cos เหมือน cos n พายปกติ หน้าตาของมันก็คือลบ1กำลัง n นะคะ ดังนั้นครูก็จะได้ออกมาว่ามันคือลบ1ส่วน2พาย ลบ1กำลัง n หารด้วย1บวก n บวกกับลบ1กำลัง n หารด้วย1ลบ n ลบกับ1ส่วน1บวก n แล้วก็ลบกับ1ส่วน1ลบ n เราจะค้างไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะจัดรูปก็ได้ นะคะ จัดรูปคือเอามันมารวมกันเนาะ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่ถนัดก็ค้างไว้แบบนี้ก็ได้ แต่ว่ารูปของมันก็จะ ไม่ได้สวยมากนัก คราวนี้สิ่งที่เราสังเกตนะคะ เมื่อกี้ครูบอกว่าจริงๆแล้ว an ตัวเนี้ย n มันควรจะเป็น 1 2 3 ไปเรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหม แต่ปรากฏว่าไอ้ตัวหารของเราอะค่ะ มันเป็น1ลบ n เพราะฉะนั้นในเคสเนี้ย n ของเราจะเป็นไปได้แค่ 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ ตัวที่ n เป็น 1 จะเป็นไม่ได้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ n เป็น 2 มันก็ได้ลบพาย ลบ3พาย ลบ4พาย ลบ5พายอยู่ดีนะคะ แต่ว่ามันมีข้อจำกัดค่ะ เพราะว่าตัวหารมันคือ1ลบ n ดังนั้น n ในที่นี้มันจะมีค่า an ที่เท่ากับ 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆเท่านั้น ส่วนของ bn นะคะ ก็จะคล้ายๆกัน bn ก็จะคล้ายๆกัน bn ก็คือ 1 ส่วน พาย อินทิเกรตลบพายถึงพาย fx sin nx dx เพราะฉะนั้นมันคือ 1 ส่วนพาย อินทิเกรต 0 ถึงพาย แล้วแทน fx ก็คือ sin x แล้วก็ sin nx ใช้สูตรตรีโกณที่ครูให้ไปในตัวแดงนั้นนะคะ โดยที่ a ของเราก็คือ x b ก็คือ nx ต้องใช้สูตรที่ 2 ใช่ไหม ก็คือสูตรนี้ นะคะ ในการแทนค่าออกมา มันจะกลายไปเป็น cos ลบกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายไปเป็น 1 ส่วน2พาย อินทิเกรต 0 ถึงพาย cos 1 ลบ nx ลบกับ cos 1 บวก nx dx ตามสูตรของเราเลย ฉะนั้นอินทิเกรตออกมาก็จะได้เป็น 1 ส่วน2พาย 1 ส่วน 1 ลบ n อินทิเกรต cos u ได้ sin u ตัวที่เกินก็คือ 1 ลบ n ลบกับอะไรคะ1ส่วน1บวก n sin 1บวก n x x เท่ากับ0ถึง x เท่ากับ pi ข้อนี้ n ก็เป็น2 3 4ไปเรื่อยๆเพราะอะไร เพราะว่ามันมีส่วน1ลบ n อยู่เพราะฉะนั้น n ที่จะทำให้เราหาค่า bn ได้ก็คือ n ที่เป็น2 3 4เดี๋ยว n ที่เป็น1เดี๋ยวเราว่ากัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราแทนค่า pi กับ0ไปที่ x นะคะตรงนี้คำนวณออกมาจะได้0หมดเลย เพราะมันเจอมุมไซน์ใช่ไหม มุมของไซน์ที่เป็น จำนวนเต็มของพายกับ ไซน์0นะคะที่แทนลงไปเพราะฉะนั้น bn จะได้0อันนี้คือค่า bn ที่เป็น2 3 4 an เมื่อกี้ที่เราได้ก็เป็น2 3 4 5เหมือนกันนะคะไปเรื่อยๆเราขาดอะไรคะ a1 กับ b1 เรายังไม่เห็นหน้าตามันเลยเพราะฉะนั้นเราก็มาหาก่อนว่าสำหรับ a1 กับ b1 มันเป็นอะไร a1 ก็คือ n เป็น1ถูกป่ะ มันก็จะได้เป็น1ส่วนพายอินทิเกรตลบพายถึงพาย f x ถ้า an คืออะไรนะ an มันคือ fx cos nx แต่ n เป็น1ใช่ไหมคะมันก็คือแค่ cos x อย่างเดียว fx cos x dx งั้นสุดท้ายครูจะได้เป็น1ส่วนพายอินทิเกรต0ถึงพาย fx ก็คือ sin x cos x dx อันนี้ครูเชื่อว่าทุกคนอินทิเกรตได้นะคะมันจะได้0ออกมา ส่วน b1 นะคะ n เป็น1เช่นเดียวกันก็ได้1ส่วนพายอินทิเกรตลบพายถึงพาย fx ปกติจะต้องเป็น bn ก็คือ sin nx dx อันนี้ก็จะเป็นแค่ sin x dx อันนี้ก็จะเหลืออินทิเกรต0ถึงพาย sin x sin x dx อันนี้อินทิเกรตได้นะคะใช้สูตร sin กำลังสอง แปลงออกมานะคะอินทิเกรต sin กำลังสองเวลาเราแปลงก็คือแปลงเป็น cos ของมุม2เท่านะคะ1ลบ cos 2x ทั้งหมดส่วน2 dx อินทิเกรตออกมาจะได้1ส่วน2นะคะอันนี้คือแคล1หมดเลย เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราได้ก็คือ fx เรามีสูตรใช่ไหมมันคือ a 0ส่วน2บวก summation n เท่ากับ1ถึง infinity an cos nx บวก bn sin nx แต่อย่าลืมค่ะ a ของเรามันถูกแยก a 1ออกมา b 1ออกมา เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันเขียนใหม่เป็น a 0ส่วน2บวกเอาก้อนที่เป็น n เป็น 1 แยกออกมา เอา n เป็น 1 แยกออกมา มันจะได้เป็น a 1 cos x บวก b 1 sin x แล้วก็ค่อยบวก summation n เท่ากับ 2 ถึง infinity an cos nx บวก bn sin nx เข้าไป เราก็มาดูค่าว่า เอ้ย ค่าที่เราคำนวณได้มี a 0เป็นเท่าไหร่ เราคำนวณไปแล้ว a 0มันคือ 2 ส่วนพาย เพราะฉะนั้นเมื่อเราแทน a 0เป็น 2 ส่วนพาย ตรงนี้จะเหลือแค่ 1 ส่วนพาย a 1เป็นอะไรไป a 1เป็น 0 b 1เมื่อกี้ที่ได้ก็คือ 1 ส่วน 2 เพราะฉะนั้นมันจะได้เป็น 1 ส่วน 2 sin x เฉยๆ แล้วเราก็ได้ว่า bn ตัวนี้มันเป็น 0 ใช่ไหมคะ จากที่เราหาไว้เมื่อกี้สำหรับ n ที่เป็น 2 เป็นต้นไป ส่วน an ตรงนี้นะคะ เราก็ต้องย้อนกลับไปข้างบน แปลว่าเราจะเหลือแค่ก้อน sum ก้อนนี้เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นครูก็บวก summation n เท่ากับ 2 ถึง infinity an ตัวนี้เอามาจากไหนก็ย้อนกลับไปข้างบน นี่ไง มันคือก้อนนี้ ทั้งก้อนเลยนะคะ ที่เราจะต้องเอามาใส่ ถ้าเราเขียนรูปแบบไว้แบบนี้เราก็เอาทั้งหมดเนี้ยไปใส่ใน sum ของเรานะคะ เพราะมันคือ an ครูลักไก่เอามาแบบนี้เลยเนาะ แล้วอย่าลืมคูณกับ cos nx นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก้อน sum เนี้ยก็จะนิยามสำหรับ n ที่เท่ากับ 2 เป็นต้นไปนะคะ ก็จะหาค่าได้ ถ้า n เท่ากับ 1 ตายพอดีมันหารด้วย 0 ถูกไหม เพราะฉะนั้นนี่คือหน้าตา fx ในข้อนี้ของเรานะคะ